สวัสดีครับ ชาว fpsthailand.com แล้วก็ชาวพี่แว่นพาเจ๊งทุกท่านฮะวันนี้ถือว่าเป็นการ พาเจ๊งที่ค่อนข้างใหญ่โตกับพี่แว่นเหมือนกันนะฮะเพราะว่าพี่แว่นจะตีบวก10สเตฟานโจเวติชซึ่งตอนนี้ย้ายไปอยู่อินเตอร์มิลานแล้วนะฮะตัวนี้มีเป็นตัวบวก9ที่มีคน
ทีเลย
donate ให้พี่แว่นมานะฮะจำชื่อไม่ได้ต้องกราบขออนุญาต ที่จะ พามันไปบวก10นะฮะ โอเคเดี๋ยวดูในเกมก่อน โอ้ พี่แว่นเนี่ย หาตัว บวกมาตีบวก5นานมากครับกับคีรอสปั้นกันนานนะฮะ ก็ได้มาแล้วฮะเนี่ยโยติช นี่เดี๋ยวดู stat ตอนไอ้นี่ก่อนแล้วกันนะฮะว่าพอบวก10 แล้วเขาจะมีอะไร
อีโคมาอีสโมกมา
เวอร์วังอลังการบ้างนะฮะ
เดี๋ยวสโมกแท่นกับเชื่อมไอ้สโมกเชื่อมแล้วเดี๋ยวออกข้างล่างออกข้างล่างหมดเลย
เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะฮะแป๊บหนึ่ง เสียงจินนี่ซ้อมเข้าอยู่นะฮะสเตฟานโชเวติชโยเวติชโยเวติช ปึ๊บ ระดับบวก10นะฮะเลเวล
วางเชื่อมเห็นนะ
20 โบะ
ตาย
ไปดู stat
รอแป๊บนึงใจเย็น
ไม่มีเหลืองนะฮะแต่ก็ค่อนข้างแบบไปทางม่วงเลยนะ
แต่ข้างหน้านะ
<laughs> นี่ครับบวก10โอเค
ไหนวะน่ะ
คีรอสบอกว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงใช่ไหม มันบอกว่าคีรอสบอกว่า
เฮ้ยหลังพี่ไอ้หลัง
มันตีไงก็ได้อะ
มันออกมาจากสโมกอ่ะ
ถ้าจะมามันก็มาคะแนนนั้นเก็บอัปเกรดหายว่ะพี่แว่น
มา
ออกเข้าใหม่แป๊บหนึ่งแต่ที่จริงไม่ได้ใช้หรอกครับไม่มีคะแนน <laughs> แต่เพื่อ ขวัญและกำลังใจนะฮะขวัญและกำลังใจ
ค้างหลัง
เดี๋ยวพี่แว่นตีแล้วพี่แว่นจะสลับซีนมาหน้าจอนี้นะ
เล่นสโมกทางนี้นะ
ลุ้นกัน <laughs> ให้คีรอสมาลุ้นด้วย <laughs> คีรอสว่าถ้าตีติดนะผมขอซื้อต่ำบวกนอกเลยให้ 20,000 เลยตัวนี้นะฮะ ล้อเล่น คะแนนขึ้นละแต่ก็ไม่ได้ใช้โอเคครับสเตฟานโยเวติชบวก10ถือว่าเป็นบวก 10 น่าจะตัวที่2ของแว่นนะที่ได้ตีแต่ตัวนี้เป็นตัวของตัวเองนะฮะ
เดินไฟฟ้าชาร์จ
ที่ได้ตีมูลค่าอาจจะไม่เยอะ100กับ8ล้านบาท นะฮะโยเวติชเป็นกองหน้าที่พี่แว่นชอบนะตัวบวก9ที่ใช้อยู่ก็ชอบ ตอนนี้ก็ยังชอบอยู่ นะฮะถ้าไม่ติดก็ขอให้ได้คืนบวก8อย่างต่ำนะสาธุสาธุ นี่ทำไมกูตื่นเต้นเนี่ย โอเคบวก10สเตฟานโยเวติชนะหายากเหมือนกันนะตัวนี้ พี่แว่นจะชน
ดอกไหนพี่ไอ้
7 ครั้งพอนะชน7ครั้ง นะฮะ ชน7ครั้งพอ โอเคครับอัปเกรดครับ
กลางหาแล้วนะ
ชนกันครั้งที่1ชนกันครั้งที่2 ชนกันครั้งที่3คีรอสห้ามแอบดูในเกมนะเว้ย ชนกันครั้งที่4มึงมานี่
อะไร
มึงมานี่ชนกันครั้งที่5มาลุ้นด้วยกัน
ใกล้ อ๋อวินโดว์สโม
ชนกันครั้งที่6
กำลังจัดแผนอยู่แล้วนึง
ใจเย็นแล้วก็ชนกันครั้งที่
นี่เชื่อมปะแฟนหน่อยดิเชื่อมมีเชื่อมสไลด์เชื่อมสไลด์
7 ครับ ตีแล้วครับพี่แว่นเปลี่ยนกล้องก่อน หลับตาไม่กูเปลี่ยนกล้องกูเสือกเห็นในเกมไง
ไหนได้หลอดเลย หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวก่อนนะ
เออถอยถอยถอย
เดี๋ยวก่อน พี่แว่น ยังไม่ได้ลืมตาเดี๋ยวก่อนนะอาร์ตห้ามเดินมา พี่แว่นเล่นแบบ Windows Mode ก็ลืมไปว่าพอเปลี่ยนซีนใน XSplit เป็นหน้าจอตัวเองเนี่ยมันก็ยังเห็นในเกมไงตอนนี้ไม่กล้าลืมตาครับ
ห้อง
ตอนนี้ไม่กล้าลืมตา ไอ้ยังไงดีวะเนี่ย
วินโดว์ตัวนึง เชื่อมปะ
อาร์ตเดินมายังเนี่ย ยังอยู่ที่เดิมไหม
อะไร ให้เดินไปเหรอ มาพาคนพิการกลับบ้านนะฮะ
ดูแม่ง
โอ้
เอาอะไรไปติดวะ
นี่
นี่โทรหาบิว
แล้วกลับมาบวกศูนย์ด้วยยัง
ยังไม่ได้กู้
มีแฟนสองลูกอะวิ่งมาเลย
ถ่ายรูปไว้ก่อนนะ ถ่ายรูปไว้ก่อน
ลงหลังให้หมด
โอ้ กู้ครับ1มาแล้วครับ2มาแล้วครับ3ก็มาครับบวก3สัก โอ้
เล่นสแตนดาร์ด ยึดกลางให้ได้
โอเคไม่เป็นไรครับก็ ถือว่าสนุกสนานครับโยติดบวก9พี่แว่นหายรับไปกับตาครับ ไม่เป็นไร วันนี้ยังมีหวังนะฮะวันนี้ยังมีหวังนะฮะ โอเคเสียงอ่อยเลยกูเจอกันใหม่พี่แว่นพาเจ๊งคลิปหน้า
ดีตัวหนึ่งดีตัวหนึ่ง
กู้ได้บวก 3 ด้วยไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเลยเนี่ยฮะ สวัสดีครับ
ดีสไน ดีสไนครึ่งหลอด L ตัวหนึ่ง L ตัวหนึ่ง